ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกล่องปืนใหม่ดูว่าในกล่องมีอะไร รุ่นนี้เป็น KRISS Vector รุ่น SDP ขนาด จุดสี่ห้า acp อ่าวันนี้ผมไปรับปืนมาก็เลยมา รีวิวให้ดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ก็อันนี้เป็นตัวปืน อันนี้ก็จะเป็นพวก คู่มือใบวารันตี อันนี้เป็น น่าจะเป็นป สามคุมปืน อันนี้เป็น แมกกาซีน แมกกาซีนนะครับตัวนี้ นะอ่ะแมกกาซีนสองตัว เป็นกล็อกยี่สิบเอ็ด อันนี้เป็นกุญแจล็อก นี่เป็นชุดทำความสะอาด จะมี แส้มีผ้า อันนี้เป็นกันชื้น อันนี้เป็น กระดาษบอก ให้ความสนใจ อะไรเดี๋ยวผมดูหน่อยชัดๆหน่อย บอกว่าโปรดตรวจสอบ คู่มือการใช้งาน ดูส่วนที่ห้าการบำรุงรักษาสำหรับการหล่อลื่นที่เหมาะสม ก่อนที่จะทำการยิงอ๋ออันนี้เราต้องไปดู ว่าก่อนจะยิงต้อง บำรุงรักษาหล่อลื่น ยังไง กับน้ำมันนะครับดูตัวปืนบ้างตัวปืนมีอะไรบ้าง แมกกาซีนไม่มียกมา ตัวปืน ไม่มีลูกกระสุน เคลียร์ไม่มีนะครับอ่ะ ดูตัวปืนบ้างว่าฝั่งนี้ มี อะไรบ้าง อันนี้เป็นคันลัง ลูกเลื่อนอันนี้เป็นปุ่ม คันค้างสไลด์อันนี้เป็น ปลดแม็กกาซีน อ่าอันนี้เป็น เซฟ อันนี้เป็นศูนย์หลังก็ยกขึ้นนะครับศูนย์หน้าก็ยกขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็ปิดลงก็ปรับลง ปรับลงอันนี้ท้ายจะเป็นสั้นๆอย่างนี้นะครับรุ่นนี้ก็จะมี หกเหลี่ยมสองตัวล็อกไว้หมุนออกแล้วก็สามารถเอาแกน ขนาดอของ เอ อาร์ สิบห้า ใส่เข้าไปแทนก็จะเป็น เป็นท้าย เป็นท้ายยาวอันนี้จะเป็น หูปลดเร็ว ก็กดลงแล้วก็ดึงออกได้ ข้างฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นตาตัว วี มีเพจบอก ชื่อรุ่น นะ บอกบริษัทผู้ผลิต ขนาดกระสุน ก็ไม่มีอะไร นี่ก็บอกยี่ห้อข้างบน ลำปลายปลายนี้ก็จะเป็นเกลียว สำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริม ก็นี่เป็นเกลียวซ้าย ถ้าจะหมุนออกต้องหมุน ตามเข็มนาฬิกาคือออก ถ้าจะเข้าก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา ฝั่งนี้ไม่มีอะไรดูฝั่งนี้กันบ้าง ส่วนฝั่งนี้ ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นรูป ตัว V ที่อยู่บน ตัวปืน อันนี้เป็น โพลิเมอร์หมดนะครับ คุม ข้างในก็จะเป็นโครง น่าจะเป็นโครงเหล็กอะผมว่านะ ข้างในแต่ยังไม่ได้ถอดดู เพราะว่าเนี่ยอันนี้เป็นเหล็กครับเนี่ยที่มันเป็นโครงที่เห็นเนี่ยข้างในเนี่ยเนี่ย นี่เป็นน่าจะเป็นเหล็กอะ อันนี้เป็นปุ่มสำหรับล็อกพานท้ายรุ่นที่มันพับพานท้ายมันจะมาล็อกตรงนี้ ครับ รางข้างล่าง ไว้ติดอุปกรณ์เสริม ก็ไม่มีอะไรฝั่งนี้อันนี้ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นชุด ลูกเลื่อนเนี่ยครับอันนี้แมกกาซีน มีอะไรอันนี้ก็จะเป็น อ่าน่าจะเป็นตัวเก็บ อุปกรณ์ทำความสะอาดได้ งัดแล้วก็ดึงขึ้นเนี่ยออกมาแล้ว อาจจะเป็นเดือยอย่างนี้ ก็ น่าจะใส่พวก ผ้าหรือชุดทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆได้นะครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าตามเดิมแล้วก็ อ่ะเรียบร้อย อืมข้างหลังก็ไม่มีอะไร รางข้างบนสำหรับติดอุปกรณ์ เดี๋ยวต้องรอ ให้ท้ายมาผมสั่งท้ายมา มันจะติดตั้งพานท้าย แบบ เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะมาแล้วค่อยไปลองยิงให้ดู ว่า จะเป็นยังไง ตัวนี้ ระบบปฏิบัติการมันจะ ไม่เหมือนกับปืนรุ่นอื่นๆนะครับคือ ลูกเลื่อนจะวิ่งเป็นแนวเฉียงเนี่ยครับ ลง ปกติปืนก็จะวิ่ง รุ่นทั่วไปก็จะวิ่งแนวตรงๆแต่อันนี้จะวิ่งเฉียงลงข้างล่าง ทำให้แรงของลูกเลื่อนเนี่ยจะถูกถ่ายลงที่มือบางส่วนก็จะไปที่พานท้ายทำให้อาการสะบัดของปืนเนี่ย น้อยลง ไม่ใช่ไม่มีนะแต่มันน้อยลง ก็ หลายๆท่านคงคงมีข้อมูลแล้วล่ะครับ ดูตาม YouTube ก็คง คงพอมีให้ดูบ้าง แต่ใน ในไทยเรานี่คงผมว่ามันน้อยอยู่นะ คือส่วนมากจะเห็นตามสนามยิงปืนนะครับ การ กลุ่มที่เล่นมันยังยังน้อยอ่ะ รุ่นนี้ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิว ถอด ประกอบข้างในให้ดูว่ามีชิ้นส่วนมีอะไรบ้าง ยิงให้ดู แล้วก็อาจจะมีการเอาอุปกรณ์เสริมอื่นมาติดนะมาทดลองกันว่า มันจะเป็นยังไง โอเค วันนี้ก็คงแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรในกล่อง เป็นกล่องกระดาษ ปืนแพง แต่กล่องกระดาษ